สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ เจ็ดสิบเอ็ด ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ข้อนี้ใช้ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง เป็น pattern ต่อเนื่องหลัก เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ รอบที่สอง หนึ่ง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ รอบที่สาม หนึ่ง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง และ และ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ หนึ่ง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ เจ็ดสิบสอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ